สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันในเกม Warzone Mobile นะครับ อันนี้ผมก็มาเล่นปืน เอ็ม โฟร์ นะ ก็มาลองขัดสนิมกันหน่อยว่าผมจะยิงได้หรือเปล่านะครับสำหรับปืน เอ็ม โฟร์ นะคือไม่ได้เล่นนานแล้วไง แล้วก็มาเกาๆฝีมือกันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวพอเปิดจริงก็สู้คนอื่นไม่ได้นะครับ การบังคับการปุ่มอะไรพวกเนี้ยคือผมปรับใหม่นิดหน่อยนะครับต้องมาจำด้วย แต่คนเยอะมากนะ แต่ผมเลือกที่จะมาไฟกับเขานะครับ โอ้ย น็อก
Supply box located. Move to secure.
Hostile U A V active.
ลงก่อนได้เปรียบ แตก เอาเรื่อง อ่ะ อันนี้คืออะไร ยู เอ วี
Requesting recon at my location.
Copy that. U A V is on station.
น่าอยู่ข้างล่างปะ เรามันสายลุยฮะ
Be advised, U A V is exiting the A O.
โหดมานี่ฮะ ตรงนี้เหมือนมีกล่องนะครับ เอ้า มีคนเก็บอีก
Be advised, enemy team is tracking your location.
โหไม่งั้นได้มันแน่นอน เหมือนกล่องอยู่ข้างบนนะ
Gas is closing in.
อันนี้อะไรโบนัส มีคนยืนตรงนู้น ไป ตำรวจมาแล้ว
Hostile U A V active.
Objectives updated. Move to the next location.
เอ้า เฮ้ย ลูกซองเหรอ หนีไปไหนหนู เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ นี่แน่ อ่ามีปืนดีนี่หว่าเราอะ เงินเยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย
Objectives updated. Move to the next location.
Friendly U A V online.
เอ็ม โฟร์ เรามันไม่มีแต่งนี่ นี่มีสโคปขึ้นมาหน่อย เอ้ยมีคนยุ่งกับร้านค้าทุกคน สองคนด้วย แตกหนึ่ง ไปไหนไปไหน อะไรอะไรทำอะไรฮะทำอะไรเรา เอาเงินมามอบนี่ เติมเกาะ มีคนปะหรือว่าตาฝาด ปะ ซื้อปืนนั่นฮะ อุ้ย มีร่องรอย ซื้อปืนแป๊บ เมื่อกี้เห็นเหมือนมีอะไรแดงๆ อ๋อ ยู เอ วี ใหญ่ จะเก็บอะไรก็เช็คด้วยนะฮะ
Requesting recon at my location.
โอ้โห
Copy. Advanced U A V entering the A O.
ผมผมสีอะไรวะ
Sweeping for threat.
สีเหลืองใช่ไหม
Bird marked.
ออกข้างหลังสิครับแบบเนี้ย เอ้าลูกซองมาจากไหนเนี่ย โอ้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  <laughs> คุมไม่
Hostile U A V active.
คุมไม่ได้ เฮ้ยมันมีหลบ ยู เอ วี ผมเหรอ
Friendly U A V online.
ไป ผมว่าเราไปเก็บ ม งมงดีกว่า
Advanced U A V is bingo fuel. R T B at this time.
เราไปเก็บมงกันนะ
Hostile U A V active.
ทีนี้แหละหนุกแน่นอน บันเทิง อ๋อ โอ้ย
Got gas inbound. Safe zone relocated.
อุ้ย แรงจัง เราไปละเมื่อกี้ถ้ามันยิงเรานะ
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
ตายแน่นอน แตกไป ตัวหนึ่ง สวย เอามาเน่มาเน่ <laughs> เรานี่มันโหดจริงๆเลย ไม่หรอกโหดกับบอท <laughs> ไม่มีคน ไม่รู้ว่าคนหรือบอทนะ อุ้ยแต่วงบีบแรงมาก ไม่ได้เล่นนานวงแรงขนาดนี้เลยเหรอ เลือดแบบลดเป็นน้ำอ่ะ
Your teammate is redeploying. Stand by.
อันนี้ออกไม่ได้ครับ โอ้ย ตัวเยอะเหลือเกิน มันเป็นตึกใหญ่แล้วมันแบบขี้เกียจฟาร์มมากเลย <laughs> มันใช้เวลาพอสมควรนะครับ โอ้ยแต่ถ้าคนเยอะๆเนี่ยน่าจะมันนะ หนุกเลยแหละ
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
มันมีถือมีดไหมโอ้ วิ่งมาทำไมเนี่ย นึกว่าเพื่อน สี่สิบกว่าตัวเหรอ
Your teammate is redeploying. Stand by.
อยู่ไหนกันครับ ไม่ได้ยินเสียงปืนเลย อืม ขับรถหาต่อไปนะ โห เก็บมงกุฎนี่ไม่มีใครมาล่าเราเลย โอ้ย เจ็บเหลือเกิน ไอ้จุดแดงๆมันขึ้นตรงไหนเนี่ย หรือว่ามันไปอยู่ข้างบนกันหมดทุกคน ขับไปหาดูสิ แมปมันกว้างแล้วมันหาคน <laughs> คนมากระจายไปเยอะเกินนะครับ เออเออ ตรงนี้มีไหมอะค่าย ทหาร
Hostile U A V active.
เอ้าเพื่อนโดน เพื่อนโดนตรงไหนเนี่ย
Car marked. Moving! We have a loadout drop here.
อ้าวเพื่อนชุบได้ละ ต้องไปช่วยไหมเนี่ย
Fire sale is active.
ไม่น่าเนาะ
Buy station costs are adjusted.
หายไปไหนกันหมด ผมว่าต้องใช้ ยู เอ วี ช่วยแล้วแหละ หาร้านค้าก่อน เอ่อ ข้างหน้าน่าจะมีร้านอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ไง ลดตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์
Requesting recon at my location.
Copy that. U A V is on station.
อืม
Fire sale's done. Prices are back to normal. Got gas inbound. Safe zone relocated.
ออกไหม โอ้ย ยิงไม่โดน
Friendly mortar strike inbound.
บอทมันก็ยิงให้เรายิงนิ่งๆนะ แต่ทำไมเรายิงไม่โดน
Be advised, U A V.
เอ้ย สีส้มใคร
Friendly mortar strike inbound.
อุ๊ย อะไร อะไร อุ๊ย เยอะ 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 อะไร อะไร วิ่งมาทำไม ฮะ นม คิดสั้นเหรอเราอะ
Requesting recon at my location.
Copy that. U A V is on station.
ซื้อยีไปเก็บ เก็บไว้ เปลี่ยนคันนะ เฮ้ย มีคน นี่ไง เฮ้ย เจ๋งเว้ย เปิร์กนี้ รู้ตำแหน่งด้วยเวลาคนวิ่งมา
Be advised, U A V is exiting the A O.
อุ๊ย กระตุก กระตุก เครื่องน่าจะร้อนนิดนึงนะ อันนี้ iPad Pro นะ ตายยังไง ไอ้ตัวมงกุฎอะ เฮ้ย นู่นไง นู่นไง ไป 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 แตก หมดยัง หมดแล้วก็ไปต่อครับ ตรงนี้มีร้านค้าปะ โอเคมี ผมจะได้กด ยู เอ วี ฮะ
Requesting recon at my location.
Copy that. U A V is on station.
อุ้ยเยอะ เพื่อนเก็บไปหมดแล้ว ยู เอ วี เรา
Be advised, U A V is exiting the A O.
ขอขึ้นไปข้างบนก่อนเลยแล้วกัน ปุ๊บ สรุปขึ้นไปโดนยิงตาย ทำอะไร อุ้ยเงินเยอะนะเราอะ ไม่นะรถ เอาสไน เอาไว้ยิงไกลๆอะ แถวนี้มีคนไหม ปึ๊บ กระโดด กระโดด กระโดดกบหน่อย อื้อหือ
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
ยู เอ วี
Requesting recon at my location.
Copy that. U A V is on station.
โอเค
Moving!
อยู่ตรงนู้นกันใช่ไหม อุ้ย
Be advised, U A V
Gas is closing in.
เอ้า กดผิด
Friendly mortar strike inbound.
สองตัว น่าจะสองตัว โอ้ย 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 เฮ้ย อะไร ตกใจหมด อุ้ย นั่นแน่เข้าหลังเหรอ อย่าทำแบบนี้สิ มีอะไรก็คุยกันตรงๆ อ้าว เจ็บปุ๊บตายปั๊บ ไม่น็อกอีก เออ
Clean as the field.
Fighting's done. The area's cleared out.
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
Ten remaining. Keep it up.
อ๋อ เฮ้ย ข้างบน ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ย น่าจะข้างล่างปะ นี่แน่ นี่แน่
Gas is closing in.
อย่าซ่าไอ้น้อง บอกเลย โอ้ย
Only five left.
หมดยังเนี่ย
That's a win.
โอ้โหเรียบร้อย
Proper job.
ถือว่าฝีมือเรายังใช้ได้อยู่นะครับ กับการยิงบอทนะ <laughs> ไม่ใช่ยิงคน <laughs> โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ